โอเค ตอนนี้ยังอยู่ที่ร้าน Lohri นะครับ ตรงที่เป็นที่เราพาไปดู museum ด้านบนเมื่อกี้ก่อนหน้านี้มานะครับ จะพามาดูกิจกรรมที่ส่วนตัวเนี่ยชอบนะครับ เวลามาที่สวิสเนี่ย ถ้ามีเวลาว่างก็จะหาหาช่วงเวลามามาทำนะครับ ก็คือการมาดูนาฬิกาสวยๆนะครับ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจส่วนตัวในการทำงานนะครับ หาเงินแล้วก็เอามาซื้อของสวยๆมามาใส่นะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ Lohri นะครับ อย่างที่บอกแล้วก็วันนี้พิเศษอีกแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือคุณฟรังโกนะครับ เจ้าของของแบรนด์ Lohri เนี่ย พาไปเดินดูเองเลยอธิบายเองนะครับ แล้วก็วันนี้อยากมาดูนาฬิกา ก็ได้รับเกียรติเหมือนกันนะครับ จากผู้เชี่ยวชาญนะครับในในร้าน Lohri เป็น Director นะครับ หรือว่าเรียกว่าเป็นผู้อำนวยการระดับบิ๊กเลยนะครับในร้าน Lohri คนนี้ชื่อคุณคริสตอฟนะครับ เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์อย่างยาวนานมากๆนะครับ ที่อยู่ในวงการจิวเวลรี่หรือว่าของสวยๆงามๆนะครับ มาประมาณ สี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ นี่อยู่ข้างหลังกล้องนะครับ เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักกันคุณคริสตอฟ
Hello and good morning. This is Christoph from Lohri. I'm the director of a Lohri company in Zug, and we have a nice shop. Better say we have four shops here in Zug. We produce our own jewelry. We have twenty uh, watch brands. We have like antique jewelry and also secondhand. My work is actually, I, I'm a goldsmith. I uh, used to work in a workshop, but now since twenty years, I'm here as a director. I'm also specialist for watches. I would like to introduce you a few very nice brands. One brand is uh, Hublot. Hublot is actually a brand which is more or less new. It is uh, since nineteen eighty, and Hublot introduced rubber into the watch industry. Hublot was for a long time completely alone with this uh, rubber Uh, straps, but now in the whole uh, brands you see a lot of rubber. You get here also a certificate for, for this authenticity, that this is uh, the real um,
Yeah.
uh, watch. And Hublot is a very brand what we really love because they, they did it a little bit different from other brands.
Mm-hmm.
They, they are powerful and come with, with new ideas.
Yeah.
So I think uh, Hublot is, is a very, uh, a very good brand for people who, who love to have the new
Mm-hmm.
uh, watches, new ideas.
โอเค นี่ก็อย่างที่คุณคริสโตฟเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะ เรือนนี้ค่อนข้างจะพิเศษเลยนะครับ ยี่ห้อ Hublot เป็นอีกหนึ่งนาฬิกาสวิสยี่ห้อที่ดังนะครับ มันดังเพราะว่าเป็นนาฬิกา luxury แบรนด์แรกนะครับที่ กล้าเอาสายหนะสายยางอะสายนาฬิกาที่เป็นยางวัสดุที่เป็นยางนะครับเอามาใช้เป็นแบรนด์แรกของโลก แล้วก็เนี่ยเรือนปัจจุบันอันนี้เรียกว่า Unigo Rainbow นะครับหรือว่าสายรุ้งรอบๆหน้าปัดตัวเรือนของเขาเนี่ยเขาจะใช้หินอัญมณีนะครับถึงแปดชนิดนะอย่างที่คุณคริสโตฟบอกเมื่อกี้ สวยมากแต่ละสีนี่ก็คือเป็นไปตามธรรมชาติหมดเลยนะเขาก็จะไล่เฉดมาแล้วก็เป็นหน้าปัดแบบ skeleton นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสายได้แบบตามที่คนชอบเลยเรือนนี้ หกหมื่นหกพัน ฟรังก์นะครับหรือว่าประมาณสองล้านปลายบาทนะครับ สวยมากมีเรือนเดียวในร้านนะครับแล้วก็ไม่กี่เรือนบนโลก ถัดจากรุ่น Rainbow นะครับเดี๋ยวมาดูอีกรุ่นหนึ่งของ Hublot รุ่นนี้สวยมากๆเหมือนกันหน้าตา shape ของหน้าปัดเนี่ยมันจะค่อนข้างจะต่างกับเมื่อกี้พอสมควรเลยเมื่อกี้จะเป็นวงกลมนะครับแต่ว่าเรือนนี้จะเป็น คล้ายๆทรงถังเบียร์เหลี่ยมๆหน่อยสี่เหลี่ยม แต่ว่าก็ยังมีเอกลักษณ์ของ Hublot อยู่เหมือนเดิมมันจะเป็นเหมือนกับเป็นน็อตเป็นหมุดเนี่ยรอบๆตัวเรือนหน้าปัดนะครับ รุ่นนี้ชื่อว่า Spirit of Big Bang นี่จะเห็นอยู่ตรงนี้ ชื่อรุ่น Spirit of Big Bang ตัวเรือนก็จะเป็นทองนะครับเป็นทองแท้ๆแล้วก็ความพิเศษของเรือนนี้ก็คือเป็นกลไกที่สามารถจับเวลาได้นี่จะทำให้ดูกดปุ่มนี้ เข็มมันก็จะวิ่งไป สมมติหยุดก็กดที่เดิมนะครับแล้วก็กดปุ่มล่าง reset เพื่อกลับมา ตึ๊บมา สวยมากแล้วก็เปลี่ยนสายง่ายเหมือนเดิมนะครับเอกลักษณ์ของ Hublot เนี่ยมันจะมีปุ่มตรงนี้กดลงไป แล้วก็ถอดออกมาง่ายๆอย่างนี้เลย customize ได้นะครับถ้าใครชอบซื้อไป ใส่สลับกับพี่น้องนะ คนหนึ่งชอบสายสีหนึ่งอีกคนหนึ่งชอบสายสีหนึ่งก็แค่เปลี่ยนสายนะครับ อืม จบสำหรับเรือนนี้นะครับ Spirit of Big Bang นะครับถ้าใครสนใจก็ราคาเบากว่า Rainbow เมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับประมาณ สองหมื่น ฟรังก์ ก็เนี่ยราคา สี่หมื่นเก้าร้อย ฟรังก์นะครับหรือว่าประมาณประมาณล้านห้าล้านหกประมาณนี้นะครับบาท อีกยี่ห้อหนึ่งนะที่ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าพวกเราคนไทยนะครับน่าจะชอบแต่ว่ามันเป็นยี่ห้อที่อาจจะยังไม่ได้แบบตลาดบูมมากนะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่า เป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างจะ high-end เลยนะครับ แล้วก็พวกวัสดุอะไรเนี่ย การดีไซน์ออกแบบถือว่าสวยมากๆนะ ยี่ห้อนี้ชื่อว่า Jaeger-LeCoultre นะครับ เป็นอีกหนึ่งนาฬิกาสวิส จริงๆยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างจะ high brand หรือว่า high end เลยมากๆเลยนะครับในในในสวิสเนี่ยดูจากการดีไซน์ รุ่นนี้ชื่อว่า Reverso นะครับ ก็คือคล้ายๆคำว่า reverse นะ เพราะว่าเนี่ยมันกลไกของเขานาฬิกาเรือนเดียวมีสองหน้าปัดนะครับ ซื้อนาฬิกาเรือนเดียวเหมือนได้สองเรือนเลย หน้าปัดด้านหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นสีขาว เผื่อบางคนนะอยากจะซื้อไปออกงานหลายๆงาน ก็ใช้นาฬิกาได้แค่เรือนเดียว ขอบขอบก็จะเป็นเพชรแท้ประดับอยู่ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่ง เปลี่ยนหน้าปัด นี่เลื่อนออกมาง่ายๆ พลิก แล้วก็เลื่อนกลับมา ตึ๊ก เสร็จแล้ว เป็นงานกลางคืนนะครับ เรือนนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน ฟรังก์นะครับ ประมาณก็ตีเงินไทยก็ ห้าแสน ถือว่าโอเคเลยนะ นาฬิกาแบรนด์แบบ high-end อย่างนี้ ซื้อหนึ่งได้สอง <laughs> สอง สองหน้าปัดเลย อ่า มาดูเรือนถัดไปของ Jaeger-LeCoultre นะครับ รุ่นนี้จะชื่อว่า Rendezvous นะ เนี่ยจะเป็นหน้าปัดวงกลมละ จะเหมือนจะใส่ง่ายกว่าปกติแล้วนะครับ ก็ยังเป็นรูปทรงเหมือนกับเครื่องประดับของคุณผู้หญิงเหมือนเดิมนะ แล้วก็รอบๆตัวเรือนเนี่ยหน้าปัดจะเป็นเพชรหมดเลย หรูมาก สิ่งที่ชอบนะครับเกี่ยวกับเรือนนี้ก็คือ เขาจะมีเหมือนจะเรียกว่า moon phase ก็ไม่ถูกนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับตัวหน้าปัดที่เอาไว้บอกเฉยๆว่าปัจจุบันเนี่ยอยู่ตอนช่วงครึ่งเช้าหรือว่าครึ่งบ่ายนะครับ เนี่ยถ้าเป็นครึ่งเช้าถ้าเป็น เอ เอ็ม ก็จะเป็นพระอาทิตย์ หรือว่าถ้าเป็น พี เอ็ม ครึ่งบ่ายก็จะเป็นพระจันทร์ละนะเนี่ยน่ารักมากฟังก์ชันนี้ แล้วก็พวก detail ตรงหน้าปัดเนี่ยมันสวยนะ มันเหมือนกับเป็น handcraft นะครับ ไม่ มันเป็นเส้นเหมือนกับเป็นเป็นร่องๆอ่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนกับเหมือนใช้เครื่องจักรนะ เหมือนใช้ อันนี้เหมือนใช้มือคนในการในการ craft ขึ้นมานะครับ มันจะมีความไม่เท่ากันอยู่ เป็นเส้นหยักๆนิดๆหนึ่งนะ ดูหรูมาก เนี่ยใส่กับสายหนังสีกรม มันจะตัดกับโครเมียมของตัวเรือนได้ดีมากเลยนะครับ สวยมาก ชอบมากคู่สีนี้ อู้ ราคาดีนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน ฟรัง หนึ่งหมื่นหกพัน ฟรังก็ประมาณ หกแสน ถึง เจ็ดแสน นะครับ รุ่นนี้ของ The Woo มารุ่นถัดไป Jaeger-LeCoultre นะครับ เป็นของผู้ชายละ เลือกเรือนนี้มานะครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยอย่างแรกเลย ชอบสีหน้าปัดของเขามากๆนะครับ คล้ายๆจะเป็น Deep Blue นะ แล้วก็เหลื่อมๆนิดนึงนะครับ ขอบๆเนี่ยจะเป็นสีเข้ม แล้วก็ตรงกลางจะเป็นอ่อนลงมานิดนึงนะ รุ่นนี้จะชื่อว่า Polaris นะครับ เป็นการทำงานแบบ Perpetual หรือว่าเป็นปฏิทินนะครับ ชื่อเต็มๆก็คือ Perpetual Calendar นะ เนี่ยจะสังเกตนะว่าตรงหน้าปัดของเขาเนี่ยจะมีข้อมูลบอกครบเลย วัน เดือน ปี เวลา แล้วก็มี Moon Phase ตรงนี้ด้วย ชอบมากๆ จะสังเกตนะครับว่าด้านข้างจะมีเม็ดมะยมอยู่สองเม็ด อันล่างเนี่ยเอาไว้ปรับเวลาเป็นเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็อันบนเนี่ยเอาไว้ปรับ time zone ได้เนี่ยหมุนตรงขอบก็จะเปลี่ยนไป เป็นเหมือนกับ จี เอ็ม ที เลย สวยมากนะครับ เรือนนี้เป็นสายสเตนเลสเหมือนกันเนี่ยขัดเงามาสวยเลย แล้วก็กลไก Perpetual Calendar ของเขานะครับ มันจะสามารถนับวันที่เนี่ยไปจนถึงปฏิทินอีกหลายสิบปีข้างหน้าเลยนะครับ ประมาณปี สองพันหนึ่งร้อย หรือว่าประมาณ เจ็ดสิบ กว่าปีหลังจากนี้เลยนะครับ ซื้อเรือนนี้ไปก็อยู่ได้อีกหลายรุ่นเลย หลายรุ่นเลยนะครับ ส่งต่อให้ลูกๆหลานๆได้หลายคนเลย ใช้ยาวๆ เรือนนี้จะราคาสูงกว่าสองเรือนที่ผ่านมาหน่อยนะครับ เพราะว่ากลไกเนี่ยเขาเขาค่อนข้างจะซับซ้อนกว่าสองเรือนที่แล้ว สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ฟรังก์นะ หรือว่าประมาณล้านกว่าบาทนะครับ ล้านกว่าบาท ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ เอานาฬิกามาโชว์สวยๆงามๆให้ดูหลายเรือนละ ก็มีเรื่องที่อยากจะพูดหน่อยนะครับ สำหรับคนที่ชอบนาฬิกา แล้วก็อยากจะหานาฬิกาสวยๆสักเรือนหนึ่งอะมาใส่กับตัวเราที่เหมาะกับเรานะครับ อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะครับที่คิดมาสักพักแล้วแหละนานแล้วแหละ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเพิ่งจะมาสนใจนาฬิกาแบบลงลึกนิดนึงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยพวกเรานะคนไทยก็เวลาจะซื้อนาฬิกาอะไรที่มันมีมูลค่าค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ก็จะไปไปสนใจอยู่ไม่กี่แบรนด์นะครับ ก็เป็นพวก Rolex Patek Philippe Audemars Piguet นะครับ ก็คือสนใจทุกยี่ห้อนะครับ ที่เขาไม่มีของขายให้เรา อยากได้ของทีไรก็ต้องไปซื้อ resale นะครับ ที่เขาบวกราคาจากช็อปมา ซึ่งไม่ค่อยจะ make sense นะครับ ถ้าอยากได้นาฬิกาสักเรือนหนึ่งเนี่ย เราก็ควรที่จะไปซื้อตรงกับช็อปนะครับ จะได้ได้รับคำแนะนำจากพนักงานที่แบบรู้จริงๆนะครับ แล้วก็เหมือนกับได้รับประกันด้วยเรื่องเครื่องกลอะไรต่างๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไปต่อคิวรอเป็นปีๆนะครับ ส่วนสมมติว่าปัจจุบันเนี่ยเพิ่งไปถามคนแถบๆนี้มานะครับ ว่าถ้าอยากจะต่อคิวซื้ออ่าสมมติว่า ปาเต้ฟิลิฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nautilus หรือว่า Aquanaut เนี่ย หลายปีนะครับ หลายปีค่อนข้างจะนานเลย กว่าจะถึงเวลาตอนนั้นเนี่ย ไม่รู้ว่าราคาจะตกหรือเปล่า หรือว่าจะขึ้นไปถึงยอดเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวเราเนี่ย ถ้า ถ้าอยากหาจิวเวลรี่หรือว่าเครื่องประดับอะไรมาใส่ข้อมือนะครับ นาฬิกาข้อมือสักเรือนนึงเนี่ย ก็ควรจะเลือกอันที่มันเหมาะกับเรานะครับ แล้วก็ ไม่ต้องไปอิงตาม ดาราหรือว่าเซเลบนะครับ ที่ว่าเขาใส่แล้ว มันจะทำให้มูลค่ามันดีดขึ้นเนี่ย อย่าไปตาม อย่าไปตามเขานะครับ เลือกอะไรที่มันเหมาะกับเราดีกว่านะครับ ดีกว่าที่จะไป เลือกตามคนอื่น สำหรับแบรนด์ถัดไปนะครับ ที่จะเอามาให้ดูกัน แบรนด์นี้ก็จริงๆอ่ะต้นกำเนิดเขาเนี่ยมาจากที่ปารีสนะ ในในฝรั่งเศสนะครับ ช่วงแรกเลยเนี่ยเขาทำเป็นจิวเวลรี่มาก่อนนะครับ ดังมากๆเรื่องจิวเวลรี่ แล้วก็พอมาช่วงหลังเนี่ยเขาเหมือนกับอยากจะมาเน้นตลาดนาฬิกาข้อมือนะครับ ก็เลยเหมือนกับมาลงทุนกับโรงงานในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เพื่อที่จะผลิตนาฬิกาของเขาแบรนด์ของเขาเนี่ยให้ได้เป็นเรียกว่าเป็นนาฬิกาสวิสนะครับ แบรนด์นี้ก็คือ Cartier นะครับ Cartier ก็เป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ในดวงใจดีกว่านะครับของของ คุณผู้หญิงหลายๆคนนะครับ แต่ว่าคือช่วงหลังเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาใจแค่คุณผู้หญิงนะครับ หลังๆมาก็เริ่มผลิตนาฬิกาข้อมือที่ผู้ชายอย่างเราเนี่ยสามารถใส่ได้ด้วยแล้วนะครับ วันนี้มีมาให้ดูสองเรือนของผู้หญิงนะครับ สวยมากๆ พิเศษมากๆนะครับ ทั้งสองเรือนเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นเรือนไหนนะครับ มาดูรุ่นแรกกันนะครับ Cartier รุ่นนี้ชื่อว่า Tank Mas นะครับ เป็นเหมือนกับเป็น entry level นะของของแบรนด์นาฬิกาข้อมือ Cartier นะครับ รูปทรงดูแบบ elegant มาก เรียบหรูนะครับ ขายดีมากของจะไม่พออยู่แล้วนะ เพราะว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะเข้าถึงง่ายนะครับ เรือนนี้ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ฟรังก์นะ แสนต้นๆนะครับ ซึ่งถือว่าไม่สูงนะสำหรับแบรนด์นาฬิกาข้อมือของ Cartier นะครับ จ่ายหลักแสนต้น มี Cartier ใส่แล้ว แล้วก็ตรงเม็ดมะยมตรงนี้ อย่างที่บอกนะครับว่าเขาเขาขึ้นชื่อนะเรื่องจิวเวลรี่นะครับ เพราะงั้นรุ่นนี้เขาก็เลือก Blue Sapphire นะ เป็นเป็นอัญมณีนะครับ เอามาใส่ตรงเม็ดมะยม เพิ่มลูกเล่นนิดนึง เนี่ยแล้วก็ตัวเรือนบางมาก บางมากนะครับ เพราะว่าเขาใช้แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ อยู่ได้สองปีนะครับ ไม่ใช่ระบบ automatic สวยนะครับรุ่นนี้เห็นบอกว่าขายดีมาก เฉพาะสีดำนะครับที่ที่แบบ กำลังจะขาดตลาดละ ปกติก็จะมีพวกสีเขียว พวกอะไรพวกนี้สีแดงอะไรพวกนี้กำลังจะมา จริงๆรุ่นนี้เป็นยูนิเซ็กด้วยนะ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะ ผู้ชายก็ใส่ได้นะครับ เนี่ยลองให้ดู เนี่ยจริงๆผู้ชายก็ใส่ได้นะครับ ไม่ได้ดูแบบสาวมาก มันจะเป็นเหมือน dress watch หน่อยนะ บางๆ ใส่กับสูทก็กำลังดีเลย เรียบๆ มารุ่นถัดไปนะครับ ของผู้หญิงละ สวยมากรุ่นนี้ เตะตามากก็เลยเลือกมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับ รุ่นนี้ชื่อว่า Ballon Bleu นะครับ เป็น หน้าปัดเนี่ยสวยมาก เป็นสีฟ้า Ice Blue นะครับ แล้วก็เป็น เลขโรมัน อยู่บนหน้าปัด แล้วก็รอบรอบหน้าปัดเนี่ยจะเป็นเพชรแท้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงเม็ดมะยมเนี่ยเป็นใช้ blue sapphire อีกแล้วนะครับ สวยมาก อันนี้เขาดีไซน์ตรงเม็ดมะยมออกมาให้มันเป็นกรอบตรงนี้ เอกลักษณ์มากนะครับ แบรนด์ Cartier สวยมาก เป็น automatic นะครับ เป็นไขลาน นี่ไขอย่างนี้ ไข ไขยากนิดนึง แต่ว่าเพื่อความสวยก็ยอม แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ชอบมากๆสำหรับนาฬิกาข้อมือของแบรนด์ Cartier เนี่ย ตรง buckle เนี่ยนะครับ ปกติมันก็จะอยู่ด้านนอก เดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดู เนี่ย ปกติ buckle ก็จะอยู่ด้านนอกอย่างนี้ แต่ว่าของ Cartier เนี่ยเขา เหมือนกับ ละเอียดมากนะ ทำให้มันดูเรียบไปหมดเลยนะครับ เหมือนไม่มีรอยต่ออะไรเลย ใส่ออกมาแล้วสวยนะครับ เหมือนกับเป็นข้อมือกำไลข้อมืออันหนึ่ง เป็นทั้งจิวเวลรี่ เป็นทั้งนาฬิกาข้อมือเลยนะครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับ Ballon Bleu ขายอยู่ที่ Lohri หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ฟรังก์ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามแสน กว่าประมาณ สี่แสน นะครับ ไม่แพง ไม่แพงเลย ซึ่งปัจจุบันรุ่น Ballon Bleu เนี่ย เห็นได้ทั่วไปนะครับ ตามแบบรูปภาพเราเคยไปลอง search รูปภาพเซเลบริตี้ต่างๆนะครับ อย่างตัวอย่างเช่นราชวงศ์อังกฤษนะครับ ก็มีบางคนที่ใส่รุ่นนี้ หรือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะนิยมนะครับ ใน ในหมู่เซเลบริตี้หรือว่าคนดังต่างๆทั่วโลก แล้วก็ถ้าซื้อนาฬิกาที่นี่รู้สึกจะทำ tax refund ได้อีกประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถ้าสมมติว่าซื้อรุ่นนี้นะครับ ราคาเต็มมันประมาณ สี่แสน ต้นๆ ก็ลด tax tax ไปแล้วก็เหลือประมาณ สามแสน ปลายๆ ดูนาฬิกาให้คนอื่นมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเนี่ยจะพามาดูเรื่องส่วนตัว อันนี้เรื่องส่วนตัวล้วนๆบ้างละ จะพาไปดูแบรนด์นาฬิกาหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าเป็น หนึ่งในดวงใจของของตัวเราเองนะครับ เป็นนาฬิกาที่ทุกวันนี้ทำงานมาเดินทางไปมาหลายๆประเทศนะครับ ทำงานเพื่อที่จะมาซื้อนาฬิกายี่ห้อนี้นะ <laughs> ยี่ห้อที่บอกก็คือโอเมก้านะครับ โอเมก้าก็จะมีหลายรุ่นนะที่เป็น ที่ต้องการของตลาดนะครับ หรือว่าเป็นที่นิยมก็คือ หลักๆก็จะมี Seamaster กับ Speedmaster นะครับ ตัวที่เราเนี่ยอยากได้ก็คือตัว Speedmaster ที่ เป็นรุ่นที่เขาใส่ขึ้นไปบนดวงจันทร์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า Speedmaster ของที่ Lohri นะครับ จะมีรุ่นไหนบ้าง แล้วก็พิเศษยังไงนะครับ รวมถึงตัว Seamaster ด้วย บอกก่อนนะว่าสวยมาก หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ รุ่นที่ Lohri เขามีเนี่ย มาครับ เรือนแรกกรี๊ดไหมครับ เรือนนี้สาวก Omega Seamaster นะครับ เรือนนี้พิเศษมากตามหากันให้ควักเลยนะครับ ที่ไทยเรามาเจอที่นี่นะอืม อันนี้เป็นรุ่น Seamaster นะครับ แต่ว่าที่พิเศษก็คือเป็นรุ่นที่ Omega เนี่ยเขาทำขึ้นมาในโอกาสที่เจมส์บอนด์หนังเจมส์บอนด์เนี่ยเขาครบรอบ หกสิบ ปีนะครับ ด้านหน้าหน้าปัดก็จะเป็นสีสีกรมนะครับ สี Deep Blue หน่อย ตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Seamaster นะเขาจะเป็นที่ปล่อย มันจะเป็นที่หมุนเอาไว้ปล่อยความดัน แล้วก็เม็ดมะยมก็ไขลาน เป็นแบบเนี้ยไข มาตรงนี้ เพื่อที่จะปลด ปลดเกลียวมันนะครับ แล้วก็ค่อยหมุนย้อนกลับไปเพื่อที่จะขึ้นลานเขา ด้านหลัง ด้านหลังไฮไลท์มากๆ นี่ ดู ซูมใกล้ๆ ด้านหลังเป็นลายเจมส์บอนด์นะครับ เนี่ย เป็นเหมือนกับเจมส์บอนด์กำลังขยับเป็นท่า signature ของเขาที่อยู่ในอุโมงค์นะครับ แล้วก็หันมาทำท่ายิงปืนใส่เรา เป็นกลไกที่บวกกับของ Seamaster นะครับทำให้เหมือนกับภาพเนี่ยขยับอยู่ตลอดเวลา ดูได้ทั้งวัน สวยมาก ตรงนี้จะเป็นลายเดียวกับหน้าปัดของเขาเลย แล้วก็เปิดออกมาก็เป็นโอเมก้าศูนย์ศูนย์เจ็ด เรียบหรูมาก ตัวนี้ก็จะเป็น warranty ไหม อ๋อเป็นเป็น card holder นะครับ เป็นที่ใส่การ์ด อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่น Seamaster นะครับ ที่เคยมีการใส่ในเจมส์บอนด์ภาคที่แล้ว นี่เผื่อบางคนตามหาอยู่ก็ที่นี่ก็มี ค่อนข้างจะเบานะ สายเป็นไทเทเนียมนะครับ หน้าปัดเป็นสีน้ำตาลเข้ม สวย มาครับ เดี๋ยวมาดูกันรุ่นที่เราใฝ่ฝันที่สุดนะครับ ว่าอยากได้มากๆ เป็นนาฬิกา Luxury Brand เรือนแรกนะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยทำงานหนักๆนะครับ เพื่อที่จะมาสอยเจ้าตัวนี้ให้อยู่บนข้อมือของเรานะครับ อันนี้ก็คือ Speedmaster เหมือนกันนะครับ เป็นรุ่นคลาสสิกรุ่นแรกนะครับ ที่เขาออกมาเลยสำหรับ Omega Speedmaster นะครับ หลายๆคนอาจจะรู้เรื่องเรื่องราวของเขาแล้ว ก็คือเป็นนาฬิกาเรือนแรกนะครับ ที่ ได้ถูกใส่ไป บนดวงจันทร์นะครับ เรื่องราวก็ค่อนข้างจะ มากมายนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ แล้วก็วัสดุของเขาเนี่ย เรือนนี้จะเป็นวัสดุเป็น sapphire นะครับ หน้าตรงหน้าเรือนกับด้านหลังจะเป็น sapphire แต่ว่ารุ่นที่เขาใส่ขึ้นไปบนดวงจันทร์เนี่ยจะเป็น อีกวัสดุหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Hesalite ก็จะเป็นใสๆอย่างนี้เหมือนกัน จะไม่ทนรอยขีดข่วนเท่า sapphire นะครับ แต่ว่า ถ้าใส่ขึ้นไปบนดวงจันทร์เนี่ย ถ้าเป็น sapphire มันจะแตก แต่ว่า Hesalite เนี่ยมันจะทนแรงกดอากาศได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่น Hesalite เนี่ย ด้านหลังจะเป็นเหมือนกับเป็นม้าน้ำนะ เป็นทึบนะครับ เป็นสแตนเลสปิด ตัวเรือนด้านหลังอยู่ไม่เห็น แต่ว่าถ้าเป็น sapphire เนี่ยตัวเนี้ย จะโชว์ตัวเครื่องด้านหลังเลย สวยมาก ว่างๆก็ถอดออกมาดูกลไกข้างในเล่นนะครับ Omega Speedmaster รุ่นนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นนาฬิกาเรือนแรกนะครับ ที่เหล่า Watchmaker หรือว่าพวก ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนาฬิกาเนี่ย เขาจะเลือกใส่เป็น เรือนแรกนะครับ <laughs> เหมือนกับเป็นรุ่นเปิดประตูสู่วงการ Watchmaker เพราะว่ากลไกด้านในเนี่ย กลไกสำหรับเรือนนี้เนี่ยมันมีครบเลยที่นาฬิกาดีๆเรือนหนึ่งเนี่ยควรจะมีนะครับ อย่าไปหยุดนะครับ รุ่นนี้หลายๆคนตามหาอยู่เหมือนกันนะครับ Omega Speedmaster รุ่นนี้เป็นจะพิเศษกว่าตัว Original หน่อยนะ เพราะว่า Original เนี่ยเขาจะเป็นสี ดำตัดกับสีโครเมียมนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นพิเศษนะ สีค่อนข้างค่อนข้างจะวินเทจนะครับ หน้าปัดเนี่ยจะเป็นสีเขียว เขียวแบบ เขียวดูดีนะ เขียวผู้ดีมากๆนะ เขียวแพง แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองแท้นะครับ ทองแท้นะ ย้ำว่าทองแท้ เป็นเซรามิกผสมทอง Power Reserve ประมาณ ห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ ขายขึ้นลานทีหนึ่งเนี่ย อยู่ได้ ห้าสิบ ชั่วโมง เกือบๆ สองวันกว่านะครับ สองวันกว่าเลย สวยมากเรือนนี้ หลายคนอยากรู้ราคานะครับ สามหมื่นเก้าพัน ฟรังนะครับ หรือว่าประมาณล้านกลางๆ หนึ่งล้านกว่าบาทกลางๆนะครับ อยากได้ต้องจองนะ ต้องสั่งนะครับ เรือนนี้มีเจ้าของแล้ว ยังมาถ่ายให้ดูกัน Speedmaster รัวๆนะครับ วันนี้ <laughs> รุ่นที่เป็นรุ่นที่ชอบ อันนี้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ Speedmaster รุ่นนี้ก็ค่อนข้างจะหายากเหมือนกันนะ แต่ว่ายังยังสามารถซื้อได้นะครับที่ Lohri รุ่นเนี้ย Speedmaster พิเศษนะครับ เพราะว่าสีเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเหมือนกับ Rose Gold นะ แล้วก็ตัดกับสายหนังสวยมาก หนังนุ่มนะครับ สายหนังนุ่มมาก แล้วก็พิเศษกว่ารุ่น Speedmaster รุ่นอื่นอะตรงที่เขามี Moon Phase นะครับ หรือว่าพระจันทร์เนี่ยอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ทำมือนะครับ ใช้มือเนี่ย มือคนเนี่ยตอกตอกให้เป็นรูปพระจันทร์ สวยมาก เราก็ไม่รู้มาก่อนนะว่า Speedmaster จะมีรุ่นที่มี Moon Phase อยู่ด้วย เพิ่งมาเห็นครั้งแรกที่ Lohri เหมือนกันนี่แหละ สวยมากนะครับ ขัดเนี่ยขัดเงาขัดให้เป็นลาย ลายขัดเนี่ยสวยมาก ด้านข้าง ลองใส่ขึ้นข้อมือสวยมากเนี่ยใส่ง่ายนะครับ ไม่ใหญ่เกินนะ หน้าปัดของเขา มันจะมีการโค้ง รับข้อมือด้วยนิดนึง